สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพังวิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้นะอยู่กับวันลุมพินีหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คู่เอกนำรายการก็ป้อมเพชรป๋องสุพรรณ พี เค นะครับ กับทางด้านเดโชปอบริรักษ์นะครับ เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะ คู่รองก็จะเป็น มวยไทยรุ่นสตรอเวท ชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลกับอายัต อันบัตนะครับ ส่วนทางด้านคู่เอกภาคอินเตอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจเป็นคู่ไหนนะครับแต่อีกคู่ที่น่าสนใจแล้วกันเป็นคู่ของบาซิลเอ็มเอกชาติกับทางด้านอูเบตฮัสซัน นะครับ เป็นคู่ที่แปดนะมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ แต่ถ้าเป็นคู่ที่หกมันก็จะเป็นกติกา คิกบ็อกซิ่งนะ อ่านะครับ รายการนี้เราวิเคราะห์วิจารณ์กันไปสองคู่แล้วนะครับ นั่นก็คือคู่เอกนะป้อมเพชร ป๋องสุพรรณ พี เค กับเดโชปอบริรักษ์นะครับ แล้วก็คู่ที่สิบสองนะทองลำพูน เอฟ เอ Group กับทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับ คู่นี้ก็มาแก้มือล้างตากันนะครับ แล้วก็ไฟท์ที่แล้วเนี่ยหูแลกกันอย่างเดือด นะ ก็ไปย้อนดูย้อนชมกันได้นะครับ อ่ะวันนี้นะเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกสักคู่หนึ่งเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าผมดูแล้ว แหมมันก็น่าลุ้นน่าเชียร์นะเผลอๆมันเป็นคู่ที่อาจจะมีลุ้นสัญญาวันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับสำหรับคู่ของชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลกับทางด้านอายัต อันบัตนะครับเป็นคู่ที่สิบสามของรายการนะก็คือคู่รองนะครับ มวยไทยรุ่นสตรอเวทนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลนักมวยกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนเข้ารายการนะอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันเลยนะเราไปเริ่มที่ใครก่อนดีอะเริ่มที่อายัต อันบัตก่อนละกัน อายัต อันบัตนะครับส่วนสูงห้าฟุตเจ็ดนิ้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนเป็นชาวอิรักนะครับอายุเนี่ยยี่สิบสี่ปีซ้อมอยู่ทีมมินิซาตู มาชกในรายการวันเนี่ยห้าไฟท์นะครับห้าไฟท์ชนะสามแพ้สองนะครับแต่ในนี้เขายังไม่ได้อัปเดตนะ ก็เป็นการชนะน็อกทั้งหมดสามครั้งเอ้ยสองครั้งนะครับ ชนะคะแนนหนึ่งครั้ง นะส่วนการแพ้เนี่ยก็เป็นการแพ้คะแนนทั้งสองไฟท์เลยนะครับอัตราการปิดเกมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไฟท์แรกที่เข้ามาในรายการนะครับเข้ามาตั้งแต่โหยุคบุกเบิกเหมือนกันนะสำหรับอายัต อันบัตเนี่ยวันลุมพินีสองนะครับวันนั้นเนี่ยเจอทางด้านอิเลียสกาซาลีอิเลียสกาซาลีเนี่ยน่าจะเป็นเป็นพี่ของ โจฮันกาซาลีหรือเปล่าเป็นพี่หรือเป็นน้องเนี่ยแหละนะครับแล้วก็แพ้ทางด้านอิเลียสกาซาลีไปนะเอออิเลียสกาซาลีเนี่ยมันหายไปไหนวะขอดูหน่อย อืมมันหายไปไหนวะ อ่ะ ไฟที่สองมานะครับก็มาเจอกับทางด้านตีใหญ่ พี เค ก็แพ้แพ้คะแนนไปวันลุมพินีสามสิบสามนะไฟแรกกับไฟที่สองเนี่ยค่อนข้าง ทิ้งช่วงอยู่ระยะหนึ่งเลยนะครับไฟนั้นก็แพ้ไปหลังจากนั้นมานะครับก็หายไปอีกระยะหนึ่งเลยอ่ะมาโผล่อีกทีวันลุมพินีเก้าสิบสี่นะวันนั้นชนะคะแนนทางด้านบันนะไฮยาชินะครับ คิดว่าวันนั้นน่าจะมาเป็นรองนะเพราะว่า เอ่อ ทางด้าน คือผมดูนะทางด้านผู้ประกาศเขาค่อนข้างที่จะ อ่าเหมือนเหมือนโอนไปทาง ไฮยาชิซะมากกว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องความได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่วันนั้นก็ โดนไปหลายนับเหมือนกันนะนะครับ ก็ชนะทางด้านบันนะไฮยาชิไปนะครับได้ไปสามนับ เออสามนับหรือสี่นับไม่รู้นะครับวันลุมพินีเก้าสิบสี่นะหลังจากนั้นมามาชนะน็อกสองไฟต์รวดเลยเริ่มจากชนะน็อกยกแรกนะใช้เวลาเพียงแค่สองนาทีกับสามสิบหกวิเองนะครับชนะทางด้านเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ วันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับวันนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นหมัดอัปเปอร์คัตมันได้นับไปก่อนหนึ่งนับอะแล้วลุกขึ้นมานะก็ได้อีก เป็นน็อกไปเลยนะรอบนี้นะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกแรกใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบเจ็ดวินะครับชนะน็อกทางด้านเพชรลำพูนหมวดดับลำปางวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับเรียกได้ว่าช่วงหลังมาเนี่ยสามไฟหลังเนี่ยรายการขึ้นค่อนข้างต่อเนื่องนะแล้วเขาเหมือนแบบ กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบในในอีกร่างหนึ่งเลยนะครับในช่วงเนี้ยของทางด้านอายัตอันบัตนะครับก็วันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเตะก้านคอทางด้านเพชรลำพูนล่วงลงไปเลยนะ แต่สองไฟหลังเนี่ยต้องบอกว่าแม่มันจะบอกว่าเป็นลูกดวงได้ไหมอ่ะมันก็มันก็ฝีมือนั่นแหละนะครับแต่มันเป็นจังหวะแบบปุ้งปั้งปิดบัญชีไปเลยไงทั้งสองไฟเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านเวทพิกัดน้ำหนักของอายัตอันบัตหน่อยนะครับ เวทพิกัดน้ำหนักที่มาชกนะจะเป็นในรายการวันหมดเลยนะก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ก็อยู่ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะ อืมผมว่าเขาปล่อยๆน้ำหนักขึ้นไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็ชกอยู่นะครับ แต่ว่าเวทพิกัดน้ำหนักที่คุ้นชินก็น่าจะอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหกนี่แหละ นะสำหรับทางด้านอายัตอันบัตส่วนทางด้านคู่ชกของเขานะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับหนึ่งในนักมวยไทยคนหนึ่งแหละที่แหมเคย แบบว่าเฉียดสัญญาวันมาแล้วรอบหนึ่งนะครับชาติพยัคฆ์นะส่วนสูงห้าฟุตหกนิ้วหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนนะครับอายุนี่ยี่สิบเจ็ดปีซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะ มาชกในรายการวันเนี่ยมากครั้งแล้วแหละนะครับรู้สึกว่าจะเก้าไฟต์นะชนะแปดแพ้หนึ่งนะครับ ฟอร์มการชกเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะและชนะแปดครั้งของเขาเนี่ยเป็นการชนะน็อกถึงห้า ชนะคะแนนแค่สามนะครับแพ้ก็เป็นการแพ้น็อกครั้งหนึ่งอัตราการปิดเกมเนี่ย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะไฟแรกที่เข้ามาในรายการเลยนะครับเข้ามาเจอกับทางด้านดาบดำปตททองทวีนะเข้ามาเนี่ยวันลุมพินีสี่สิบห้าแล้วก็เข้ามาหลังทางด้านอายัตอันบัตอยู่ประมาณหนึ่งเลยแหละนะอายัตอันบัตเนี่ยหายไป สองสาม รอบแล้ว ชาติพยัคฆ์เพิ่งเข้ามาไฟแรกนะครับวันนั้นเนี่ยชนะน็อกยกแรกเลยดาบดำปตททองทวีนะก็กระโดดเข่าลอยไปดอกแรกนะ ดอกที่สองเนี่ยเป็นครอสซ้ายสั้นๆเลยนะครับก็ ถือว่าคมทีเดียวสำหรับชาติพยัคฆ์ไฟที่สองมายังชนะน็อกยกแรกเหมือนเดิมนะครับเมาคีฉอจรบุญวันลุมพินีหกสิบสามแล้วก็ยังชนะน็อกยกแรกต่อเนื่องนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์วันลุมพินีเจ็ดสิบเอ็ดหลังจากนั้นมาก็มาชนะน็อกอยู่นะครับแต่ขยับมายกหนึ่งชนะน็อกยกที่สองเพชรน้ำงาม พี เค แสนชัยวันลุมพินีแปดสิบนะไฟนี้ก็ดูเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าพอถึงจังหวะเข้าทำทำได้เนี่ยหมัดค่อนข้างคมนะสำหรับทางด้านชาติพยัคฆ์นะครับหลังจากนั้นมาก็มาชนะคะแนนเสียงข้างมากนะคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือวันลุมพินีแปดสิบหก แล้วก็ยังชนะทางด้านก้องชัยฉนายดอนเมืองนะวันลุมพินีเก้าสิบแปด แล้วก็มาย้ำแค้นทางด้านคมเพชรอีกครั้งหนึ่งด้วยการชนะน็อกยกที่สองนะครับคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือเนี่ยวันลุมพินีหนึ่งร้อยสี่ หลังจากนั้นมาเนี่ยมาสะดุดไฟนี้แหละนะครับที่เป็นไฟที่จะชี้ชะตาว่าจะได้สัญญาวันหรือเปล่านะครับแต่กลายเป็นว่ารามาดันเนี่ยมาตัดหน้าไปนะครับวันนั้นเนี่ยแพ้น็อกยกที่สองรามาดันออนัสยกที่สองเนี่ยกินเวลาแค่สามสิบสามวิเท่านั้นนะครับวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบสี่ไฟนั้นเนี่ยรามาดันก็ได้สัญญาวันไปนะครับส่วนทางด้านชาติพยัคฆ์เนี่ยที่ทำมาเจ็ดไฟเนี่ยก็ เจ็ดแปด ไฟนี่ก็รู้สึกว่าจะ วูบวาบกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็คือชาติพยัคฆ์เนี่ยเราจะดูเราจะเห็นนะว่า แม่เขาชนะน็อกมาค่อนข้างเยอะนะชนะรวดมา ติดติดกันเนี่ยเจ็ดไฟยังไม่ได้สัญญาวันนะกับนักมวยบางคนเนี่ยสามสี่ไฟตอนนั้นก็มีดราม่าอยู่พอสมควรนะครับมาไฟล่าสุดนะก็กลับสู่เส้นทางเดิมแล้วนะครับชนะคะแนนทางด้านซามันดาคาซานอฟวันลุมพินีหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับสำหรับชาติพยัคฆ์ เอามาดูเวทพิกัดน้ำหนักของชาติพยัคฆ์หน่อยนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล นะครับ เวทพิกัดน้ำหนักเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในรายการวันหมดเลยนะก็จะมี โผล่ไป มวยไทยเจ็ดสีอยู่ช่วงปีหกหก หกเจ็ดอยู่สองไฟนะครับ เวทพิกัดน้ำหนักก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า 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 หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหกตอนชกมวยไทยเจ็ดสีที่ แวบไปชกพักหนึ่งอะนะก็ไม่ไม่ใช่แวบดิคือเข้ามาชกกับดาบดำแล้วก็ไปชกกับ เข้ามาในรายการวันไฟแรกแล้วก็ยังชกกับมวยไทยเจ็ดสีอยู่สองไฟสองไฟนั้นก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกทั้งคู่นะครับหลังจากนั้นมาก็ชกแต่ อ่า วันลุมพินีอย่างเดียวนะครับอ๋อมี มีก่อนหน้านั้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะมวยไทยเจ็ดสีวันนั้นก็แพ้ทางด้านพรเสน่ห์ไป นะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลเชิงลึกหน่อย นะครับ อ่ะมาอยู่ที่อายัต อันบัตนะครับอายัต อันบัตเนี่ยมาชกในรายการวันเนี่ยห้าไฟชนะสามแพ้สองนะสถิติรวมชนะสิบห้าแพ้หกเสมอศูนย์ก็ประมาณสักยี่สิบครั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งประมาณนี้ อายุยี่สิบสี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเวทพิกัดน้ำหนักที่บันทึกไว้ในรายการนะฟลายเวทนะครับ เฮ้ยแต่ฟลายเวทมันก็ต้องเลย เลยสตรอเวทขึ้นไปนะ อืมนะครับแต่เวทที่เขาบันทึกไว้เนี่ยเขาอยู่ฟลายเวทนะสำหรับทางด้านอายัต อันบัตเนี่ยซ้อมอยู่ทีมมินิซาตูนะเป็นชาวอิรัก ห้าไฟท์ของเขาเนี่ยการออกอาวุธเนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันดูไม่แม่นเลยนะเห็นนะเน้นที่เป้าบนนะครับลำตัวกับขาเนี่ยก็สลับเป้าได้ดีสำหรับสองอ่าสองเป้านี้นะยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบห้าเป้าบนเนี่ยห้าสิบสามอ่าตั้งรับจับทางนะครับห้าไฟท์เนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็โดนอาวุธน้อยนะ โดนอาวุธไม่เยอะนะครับก็โดนส่วนใหญ่จะเป็นลำตัวด้วยนะเป้าบนไม่ค่อยโดนนะ แล้วก็มีโดนเตะขาเจาะยางบ้างนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านชาติพยัคฆ์กันบ้างนะครับ ชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูล นะมาชกในรายการวันในเก้าไฟชนะแปดแพ้หนึ่งนะสถิติรวมชนะมาหกสิบเก้าแพ้สิบเจ็ดเสมอหนึ่ง ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ แปด เก้าสิบ ไฟถ้ารอบนอกก็ประมาณเป็นร้อยกว่าไฟแหละนะครับอายุเนี่ยยี่สิบเจ็ดปีเวทพิกัดน้ำหนัก catchweight หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนนะครับ <coughs> แต่จริงๆชาติพยัคฆ์ผมว่าน่าจะระบุเป็น strawweight ได้แล้วนะเขาชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาตลอดไม่น่าเป็น catchweight น่าเป็น strawweight ส่วนไอ้เจ้า อายัต อันบัตมันเป็น catchweight ได้แต่เขาลงเป็นฟลายเวทเลยนะ ซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะครับ <coughs> อ่ะเก้าไฟต์นะอัตราการออกอาวุธ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่นยำมากนะครับก็เอออันนี้ ลำตัวเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป้าบนเพียงแค่สามสิบแปดนะเตะขาเจาะยางก็มีการสลับเป้าค่อนข้างสวยงามอะนะครับเออแต่ว่าเขาไป โจมตีลำตัวนี่มันลูกไหนวะลูกเตะเหรอ เออเตะยัดเหรอมีเข่าบ้างแหละก็มีมีเข่าเท่าที่เห็นก็มีเข่านะอ่านะครับแต่ว่าที่เห็นส่วนใหญ่ที่จะเป็นเป็นใช้อาวุธที่เป็นปิดเกมอ่ะก็จะเป็นหมัด บริเวณเป้าบน เราก็คิดว่าเขาต่อยแต่เป้าบนนะแต่จริงๆไม่ใช่นะเนี่ยเป้าบนอาจจะคมมากๆอ่ะสำหรับทางด้านชาติพยัคฆ์ อ่ะมาดูตั้งรับจับทางบ้าง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโดนอาวุธพอสมควรอยู่นะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โดนเป้าบนเยอะนะแล้วก็ลดหลั่นลงมายี่สิบสามที่ลำตัวนะสิบเจ็ดที่ขานะครับ มาดูข้อมูลเปรียบเทียบหน่อยนะครับ ข้อมูลเปรียบเทียบเนี่ยส่วนสูงต่างกันอยู่สี่เซนนะเป็นทางด้านอายัตอันบัตเนี่ยสูงกว่าเล็กน้อยนะส่วนตัวผมมองว่าขึ้นเวทีไปก็ดูไม่มีผลแล้วมั้ง นะครับส่วนสูงประมาณเนี้ยนะผมมองว่าไม่น่าจะมีผล นะเวทพิกัดน้ำหนักถ้าดูตามเนี้ยก็จะจะเห็นว่า อายัตอันบัตน่าจะเวทใหญ่กว่าแต่ก็ ก็น่าจะเหลื่อมๆกันอยู่นะส่วนตัวผมมองว่าอายัตอันบัตเนี่ยมันชกเท่าที่ดูมันได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหมล่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบผมว่าก็ยังน่าจะปล่อยปล่อยขึ้นไปได้ส่วนทางด้าน เจ้าชาติพยัคฆ์เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดผมว่าก็เต็มที่แล้วนะ ไม่น่าจะขยับขึ้นไปถึงไฟเวทได้นะครับฉะนั้นวันนี้รูปร่างเนี่ยก็อาจจะเป็นทางด้าน อายัตอันบัตที่ดูว่าจะ อาจจะใหญ่กว่าสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ดูสูงกว่าใหญ่กว่านะ ความคุ้นชินในรายการเนี่ยเก้าไฟต์กับห้าไฟต์นะครับเก้าไฟต์เนี่ยก็ชัดเจนกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รายการเนี่ยขึ้นค่อนข้างที่จะต่อเนื่องกว่าทางด้านอายัตอันบัตเนี่ยเพิ่งจะมาต่อเนื่องอยู่สามไฟต์หลังนะครับสองไฟต์แรกมาก็ต่อยไฟต์หนึ่งหายต่อยไฟต์หนึ่งหายนะครับแล้วก็มาโผล่สามไฟต์หลังเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่า สม่ำเสมอนะครับ อายุก็ยี่สิบสี่กับยี่สิบเจ็ดทางด้านชาติพยัคฆ์เนี่ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเต็มร่างของชาวเอเชียพอดี นะครับเป็นช่วงที่แบบว่า สมบูรณ์ที่สุดอ่ะอ่านะครับส่วนทางด้านยี่สิบสี่เนี่ยก็เริ่มจะมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ อ่าผมว่ามันไม่แตกต่างกันมากอ่ะสดกว่าจะเป็นทางด้านอายัตอันบัตนะครับเก๋ากว่าก็จะเป็นทางด้านชาติพยัคฆ์ อ่ะข้อค่าการฟิตซ้อมเนี่ยเกียรติเพชรกับทีมมินิซาตูเนี่ยชัดเจนนะ ผมมองว่ามินิซาตูเนี่ยดีกว่า ในรายการวันนะครับเพราะเกียรติเพชรเนี่ยเขาเขามีรายการเป็นมวยห้ายกของเขาด้วยนะครับนักมวยเขาก็ส่งห้ายกด้วยก็ เรียกได้ว่าถ้าถามว่าเน้นมวยอะไรมากกว่ากันเนี่ยถามผมว่าข้อค่ายเนี่ยเขาเน้นทางด้านมวยไทยห้ายกมากกว่า นะครับส่วนมวยวันเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มเริ่มเข้ามาในช่วงหลังก็มีนักมวยส่งเข้ามาพอพอสมควรนะสำหรับทางด้านเกียรติเพชรเนี่ยมีนักมวยส่งเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับแต่ถ้าถามเรื่อง อ่าเกรดของนักมวยที่เขาอยู่เข้ามาในรายการวันเนี่ยที่อยู่ในแต่ละข้อค่ายเนี่ยอ่าผมว่าทางด้านมินิซาตูดีกว่านะครับเขาค่ายฟิตซ้อมเนี่ยชอบไปทางมินิซาตูนะ อ่าตาการออกอาวุธเนี่ยมันโอ้โห สี่สิบกับยี่สิบหกอ่ะ ทางด้านอายัตอันบัตมันดูไม่ค่อยแม่นหรือยังไงก็ไม่รู้นะอ่าแต่การขยับเป้าก็เป็นทางด้านชาติพยัคฆ์เนี่ยขยับเป้าได้สวยกว่า นะครับตั้งรับจับทางเนี่ยอาจจะเป็นทางด้าน อ่าชาติพยัคฆ์เนี่ย โดนอาวุธมากกว่านะแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะโดนเป้าบนเยอะหน่อยแค่นั้นเองนะครับส่วนทางด้าน อายัตอันบัตเนี่ยถ้าตามตามกราฟเนี่ยไม่ค่อยโดนอาวุธนะ หลังๆเนี่ยดูเป็นมวยจังหวะมีจังหวะเข้าออกนะครับ มาดูรูปมวยดีกว่าเลทคู่นี้เปิดมาแล้ว นะ คือสองคู่แรกเนี่ยผม ผมเดาเลทไปนะเพราะว่าเลทมันยังไม่เปิดนะครับแต่ก็ ก็ใกล้เคียงนะพูดถึงใกล้เคียงนะครับเลทที่เดาออกมานะไม่ไม่แตกต่างกันมากนะครับ คู่นี้เนี่ยเลทเปิดมาแล้วเป็นทางด้านชาติพยัคฆ์ที่จุดที่จุดหกสามที่ชาติพยัคฆ์นะครับ ลิ้นรัวนะครับจุดหกสามที่ชาติพยัคฆ์นะส่วนตัวผมมองว่ามัน แหมมันดูแพงนะ นะครับคือชาติพยัคฆ์เนี่ยเอาในรายการวันนะคือถ้าจะเป็นในห้ายกเนี่ย ผมฟังเข้ามานะคือส่วนตัวผมดูว่าเป็นมวยเตะมวยต่อยเนี่ยแหละอ่าหมัดคมนะครับแต่ว่า วงในเหนียว นะมีขวางหน้าแทงยัดไส้มีจังหวะดันล้มจังหวะหักทิ้ง นะครับ หมัดออกดีแข้งออกได้นะเป็นมวยเดินมวยอึดเนี่ยนะครับ แล้วก็ปอดใหญ่ปลายแรงนะแต่ผมว่าจังหวะฝีมือเขาก็ฝีมือได้นะส่วนตัวผมมองว่าอย่างนั้นนะครับส่วนทางด้านอายัตอันบัตเนี่ย แรกๆเข้ามาเนี่ยดูเป็นมวยหมัดมีแต่หมัด นะครับก็เน้นไปที่หมัดเลยหลังๆเนี่ยพอสามไฟต์หลังเนี่ย คือไฟต์ที่เจอกับญี่ปุ่นก็ยังเป็นมวยเน้นหมัดอยู่นะแต่การออกหมัดของเขาเนี่ย มันมี เขาเรียกว่าอะไรหมัดหน้า อ่ากระแทกหมัดหน้าเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวสำหรับทางด้านอายัตอันบัตนะครับแล้วก็ลูกตรงลูกเตะอะไรเขาก็เสริมขึ้นมานะในไฟต์แรกที่เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะยังไม่ยังดูว่าไม่เท่าไหร่นะแต่สองไฟต์หลังที่น็อก นักชกชาวไทยได้เนี่ยเออผมมองว่าเขามาคมนะคมขึ้นนะครับวันเนี้ย เลทเนี่ยผมเลยมองว่ามันมันดูแพงไปนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยนะผมมองว่ารูปมวยเนี่ย คือถ้าชาติพยัคฆ์ ชกเหมือนอย่างไฟท์ที่ผ่านมาเนี่ย ชาติพยัคฆ์มีสิทธิ์ชนะสูง นะครับเพราะว่าความหลากหลายของอาวุธเนี่ยชาติพยัคฆ์จะมีมากกว่า นะชาติพยัคฆ์เนี่ยออกอาวุธได้หลากหลายกว่าส่วนทางด้านอายัตอันบัตเนี่ยอาวุธที่เติมเข้ามาก็เริ่มที่จะใช้งานได้อย่างธรรมชาติมากขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่เท่ากับนักมวยไทยหรอกไปเจอเหลี่ยมวงในเข้าไปก็เสร็จแล้ว นะครับเจอยัดแทงยัดไส้เข้าไปนะวงในเนี่ยวันนี้ยังไงก็เสร็จทางด้านชาติพยัคฆ์นะแต่ชาติพยัคฆ์เนี่ยผมเคยพูดในดราในในดราม่าหลายๆรอบแล้วว่านะครับว่าทำไมเขาถึงยังไม่ผ่าน ขึ้นไปในรายการวันสักทีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเจอใครมาบ้างนะครับ ชาติพยัคฆ์เนี่ย เกรดมวยที่เจอมาเนี่ยไฟแรกเนี่ยถือว่าใช้ได้นะเจอดาบดำปตททองทวีแต่ว่าดาบดำเนี่ยถ้าพูดถึงในรายการวันเนี่ยผลงานเขาไม่ดีเห็นไหมครับ อ่าผลงานเขาไม่ได้ดีเลยสำหรับทางด้านดาบดำ ก็เลยถือว่า ยังไม่ได้ว่าเป็นเป็นเบอร์ดีๆอะไรในในรายการเมาคลีนะครับพรเสน่ห์นะสองคนนี้ก็เป็นมวยแบบว่า คือเอาว่าตรงๆก็ดูเป็นมวยหมุนเวียนในรายการน่ะอาจจะเข้ามาไม่กี่ครั้งแล้วก็หายไปนะครับหลังจากนั้นมาก็มาเจอเพชรน้ำงามเพชรน้ำงามเนี่ย ดูเป็นมวยทรงที่ชกในรายการวันได้นะแต่ก็ ไม่ได้ ไม่ได้หวือหวาคือมาก็มาสามไฟต์เนี่ยแล้วก็หายไปแล้วนะครับสำหรับทางด้านเพชรน้ำงามแต่วันนั้นก็ถือว่าเหนื่อยหน่อยนะ สำหรับทางด้าน ชาติพยัคฆ์ก็ไม่ได้ว่าชนะง่ายนะจนมาเจอคมเพชรเนี่ยถือว่าพิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งเป็นมวยเกรดบนๆของรายการเลยนะครับถือว่าพิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าคมเพชรเนี่ยถ้าเทียบกับมวย ที่เป็นชาวไทยด้วยกันน่ะ ผมว่าเขาเป็นเบอร์ต้นๆผ่านคมเพชรได้เนี่ยก็ถือว่า ผ่านบททดสอบของนักมวยไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาผมว่ามาตอกย้ำที่ก้องชัยนะจนมาตอกย้ำที่คมเพชรอีกรอบหนึ่งสามไฟต์เนี่ยถือว่า ทางด้านนักมวยไทยเนี่ยผ่านแล้วแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าที่ยังขึ้นวันใหญ่ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าชาติพยัคฆ์เนี่ยอาวุธเด็ดเขาคือหมัด แล้วหมัดเนี่ยพอไปเจอกับต่างชาติเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาจะออกหมัดได้ดีอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของเขา นะครับไปเจอธรรม มวยต่างชาติหมัดดีๆมันจะสู้เขาได้ไหมจนมาเจอบทพิสูจน์รามาดัน วันนั้นก็ไม่ผ่านบทพิสูจน์นะก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าไปดวลหมัดกันจริงๆสู้ต่างชาติไม่ได้ นะมาไฟล่าสุดเนี่ยเจอกันต่างชาติเหมือนกันแต่วันเนี้ย ถ้าใครได้ดูจะเห็นเลยว่าชาติพยัคฆ์ต่อยไม่โดนเลย จะมาได้ได้ที่แข้ง นะครับได้ที่เข่า นะไอ้เจ้า คาซานอฟเนี่ยโดนแข้งโดนเข่ามากๆไม่ค่อยดีนะครับวันนั้นก็เลยชนะหมัดเนี่ยก็ รู้สึกว่าจะได้มาทีนึงมั้งนะครับแล้วก็ได้นับเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่าก็ถือว่าเป็นหมัดก็ยังเป็นอาวุธที่คมอยู่แต่วันนั้นเนี่ยออกได้อึดอัดอ่ะถ้ามีหมัดอย่างเดียวอ่ะนะครับก็เลยเหมือนมันเหมือนเป็นไฟต์บังคับที่ต้องให้ออกอาวุธได้หลากหลายก็เลยชนะคะแนนไปผมว่าถ้าเขาชกแบบนี้เขาทำได้ดีนะส่วนทางด้านไอ้เจ้า อายัตอันบัตเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าถ้าเข้ามาในสองไฟต์แรกเนี่ยเกรดมวยเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าไฟต์แรกๆของทางด้านชาติพยัคฆ์นะครับด้วยการเจอตีใหญ่เอเลียสกาซาลีเนี่ยพวกนี้เป็นนักมวยที่อยู่ในเกรดที่ดีกว่านะจนมาแต่ก็แพ้ไงแพ้แต่ก็ไม่เสียเพราะว่าอยู่ในเกรดมวยที่ดีกว่าแล้วเขาเพิ่งเข้ามานะสำหรับอายัตอันบัตจนมาสามไฟต์หลังเนี่ย ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเป็นร่างทองเลยนะครับเอาวันเนี้ย นะ ด้วยรูปมวยแบบนี้ผมว่าขึ้นมาเนี่ยนะ เลทชาติพยัคฆ์ต่อ ต่อเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยเข้ารองก่อนแน่นอนนะครับเพื่ออะไรเพราะว่าผมว่าคือชกไปชกไปเนี่ยชาติพยัคฆ์ไม่ใช่มวยที่ว่องไวนะ อ่าแต่ทางด้านไอ้เจ้าอายัต อัลบัตเนี่ยมันมีหมัดหน้ากระแทกนะแล้วมี step footwork ที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคิกบ็อกซิ่งมากกว่าที่ชาติพยัคฆ์ยืนแบบมวยไทยมันจะรวดเร็วกว่านะครับฉะนั้น rate ผมมองว่าเดี๋ยวมันก็จะตื้นขึ้นมาฉะนั้นผมเข้าไปก่อนนะผมว่าต้นต้นยกสองเนี่ย rate อาจจะตื้นขึ้นมาอาจจะพลิกกลับมาเป็นต่อแล้วด้วยซ้ำตอนนั้นก็ค่อยซื้อขายออกตัวเอานะครับกินสองทางได้สบายๆอยู่แล้วแล้วก็มานั่งจิบน้ำชารอเอานะแต่ถ้าใครอยากลุ้นอยากเสียวนะก็เอากำไรที่จะได้ตรงนั้นน่ะนะครับไปยัดดูอยากชอบตัวไหนอะไรยังไงนะก็ลองดูแล้วกันนะถ้าสมมติว่าชาติพยัคฆ์เนี่ย อืมเปิดหน้าเปิดตามากๆเนี่ยหมัดหมัดของทางด้านอายัต อัลบัตมันค่อนข้างคมนะคือหมัดคมทั้งคู่ นะคู่นี้ผมว่ามี สายต่ำแน่นอนแหละนะแต่จะใครลงก็เท่านั้นเองนะแต่ส่วนตัวผมเองนะ ถ้าจะให้ลุ้นให้เสียวนะผมจะเข้าอายัต อัลบัต นะครับผมมองว่าหมัดเนี่ยถ้าหมัดต่อหมัดเนี่ยความแรงทีต่อทีเนี่ยอายัต อัลบัตจะดีกว่านะแต่ว่าชาติพยัคฆ์เนี่ยอาจจะได้ความเป็นมวยที่มีมากกว่านะครับถ้าจะให้ฟันธงนะสไตล์การลุ้นเชียร์กินสองทางผมบอกไปแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าลุ้นเชียร์ผมอยากให้ลุ้นเชียร์แบบนี้นะครับคือดูประกอบนะแต่ถ้าจะเอาลุ้นเชียร์แบบฟันธงสนุกสนุก เข้าสเต็ปทิ้งไว้นะผมจะฟันธงไปที่อายัต อัลบัตนะครับวันนี้ผมมองว่า rate มาเป็นรองด้วยนะแล้วก็ดู อาวุธของชาติพยัคฆ์อ่ะส่วนใหญ่แกจะเน้นหมัดไงไอ้ไฟที่แล้วที่มันออกแข้งเพราะว่าคู่ชกเนี่ยมันอย่างกับลีลาลีลา นะครับมันโอ้โห ออกซ้ายออกขวาหมุนตัวเตะอะไรเงี้ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกแข้งแล้ววันนั้นหมัดเนี่ยออกไม่ค่อยโดนในขณะที่อายัต อัลบัตเนี่ยที่ชกชกมาเนี่ยหมัดล้วนๆนะมีไฟล่าสุดเนี่ยที่ไปเตะก้านคอทางด้าน อ่าเจ้าเพชรลำพูนนะที่เหลือก็หมัดล้วนๆฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าถ้าหมัดต่อหมัดอายัต อัลบัตดีกว่านะชอบไปทางอายัต อัลบัตนะครับ จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับวันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนนะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ